นี่ต้องต้องย้อมเบียร์สักกระป๋องว่ะเนี่ย โอ้ยเล่นบอลต้องยิ้มแย้มหน่อย
พี่ติ๊กอย่าพลาดพี่ติ๊ก พี่ติ๊ก
โอ้
โอ้ยโอ้ยใจเย็น
ละ
ใจเย็น
ไม่มีไฟบาร์ไม่มีมีสามปีแล้ว
โอ้ ไม่ต้องบอกว่าเบียร์
มาย้อมรอแล้ว
มายอมมายอม
ประมาณ
โอ้ยนะ
สู้ไหม สู้ไหม
สู้ครับ
เอ้
สุดยอด
โอเค เราถ่ายคลิปหน่อย แต่งตัวแต่งตัวเอาให้รอเอาให้รอ
ไป หนากว่าเดิม
หันเบสนิดนึง
ขึ้นหรือยังเนี่ย
ยัง
ที่นี่ที่แรกเลยนะ
แต่
ที่นี่ที่แรกไปเลยนะ
ขึ้นให้บรรพบุรุษดูหน่อย อามาได้ภูมิใจ
ใช่
ใส่แมสมาพร้อม
เช้าคือแปะใส่เลยอ่ะ
ขันน็อตยัง
ทำหมดแล้ว
ไม่ลืมนะ
จะไล่ใหม่
ตรงนี้
ไล่หน่อย
อืม
เป็นไงชุดแต่งหมดแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเป็ดใหม่เมื่อคืนนี่
วันนั้นแบกมาพันเล่นแล้วไปตั้ง
ชาร์จยังอ่ะ
หมดแล้วใช้ชาร์จ แบบ
เอแต่สาย
เต็มเปี่ยม
สายไอเนี่ย เอาแบบนี้เลยเหรอ ที่ไปข้างข้าง
แล้วมันอะไรนะก็นี่ก็นี่ก็แบตนี่ก็แบต
สายที่ชิปอะ
อันนี้แบตชุดหนึ่งอันนี้แบต
อ๋อเลย
สายที่ชิปอะ
หลายหลายชุดเยอะเยอะมากพี่
โอ้โห โอ้แค่แบต
โอ้โหพี่
เครื่องมาอย่างเงี้ย
อย่าอย่าไปถ่ายล้างเครื่องมือพี่ไม่ดี
อุ้ยอย่าอย่าอย่าไปถ่ายตรงนี้ตรงนี้
มันรกมากพี่มันไม่น่าดูเลยมัน
ตรง ตรงนี้รู้เลยว่ากี่ปีแล้วอ่ะ
สวยงามครับ อ้าว พอพร้อมสนามพร้อมคนพร้อม
ทุกคนเคลียร์
แต่งตัว
เดี๋ยว
ทุกคนเคลียร์
คนยังไม่พร้อมคนยังไม่พร้อม
เดี๋ยวขอย้อมก่อนพี่
เอากระป๋องก่อน